สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ รอบเดือนนี้ วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในเวลานี้ตอนนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าพลังงานความรักของทุกๆคนนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ มันจะเป็นอย่างไร แต่บอกเลยค่ะว่าเป็นพลังงานที่ perfect มากๆ เพราะใบแรกที่เกิดขึ้นคือ The Sun เลย นั่นหมายถึงคุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ คนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักครั้งใหม่ เป็นพลังงานที่คุณรู้สึก คิดถึงรอคอยที่คุณอธิษฐานที่คุณต้องการพบเจอ เขาเป็นพลังงานของ Divine Masculine ค่ะ ที่สื่อให้รู้ว่าคนคนนี้คุณจะรู้สึกผูกพัน คุณจะรู้สึกว่าพิเศษ คุณจะรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจ คุณกำลังได้พบบุคคลคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกัน ไม่น่าเชื่อว่าจะได้พบเจอกัน ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้เจอเขาในลักษณะที่แตกต่าง มาพร้อมกับความ รวดเร็ว ไม่ทันได้ตั้งตัว คุณกำลังเจอใครที่มีความผูกพันรักแรกพบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานของ Ace of Wands แล้วก็ Devil คุณกำลังเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า มันเหมือนมันรอคอยใครสักคนหนึ่ง มันเหมือนคิดถึงใครสักคนหนึ่ง เป็นคนที่ตรงหัวใจที่ใช่ที่สุด เป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณ เป็นความผูกพันที่รอมานานแสนนานค่ะ บอกเลยนะคะ คุณจะเจอเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกแบบนั้น พลังงานธาตุไฟนะ King of Wands คือคนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย มีความภูมิฐาน สง่างาม เท่ เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ สวยมีเอกลักษณ์ในตัวเอง และก็เป็น King of Wands ที่มีความมั่นใจสูงมาก มีความอีโก้ในตัวเองสูงมาก เชื่อมั่นในตัวเอง ฉลาด เก่ง มีความสามารถ เข้ากับบุคคลอื่นได้ง่าย บุคลิกภาพดี ดูดี ถูกชะตาต้องตาต้องใจ และเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ ด้วยความอีโก้ ด้วยความดื้ออะไรบางอย่างในใจ และเป็นคนที่มีพลังค่ะ มี passion มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่สมัยใหม่ รสนิยมดี ความสมัยใหม่ ทัศนคติที่ดี มองการไกล แล้วก็เป็นคนฉลาดเก่ง ทำงานเก่ง ขยันขันแข็งด้วย มีไฟ มีพลัง จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ มีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพลังของใครคนนี้แน่นอนค่ะ แตกต่างจากคุณ ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องของเชื้อชาติ หรือว่าทางไกล หรือว่าต่างชาตินั่นเอง หรือว่าอายุที่ต่างกัน นี่คือคนที่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ คุณกำลังเจอพลังงานของใครที่คุณรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณเฝ้ารอมานานแสนนาน โดยที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรอคอยแล้วตามหาแล้วออกเดทแล้วออกเดทอีก แต่ว่ายังไม่เจอ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าฟรีกับตัวเอง เป็นอิสระกับตัวเองมากๆ แล้วคุณ enjoy กับชีวิตของการออกเดทนะคะ หรือว่า enjoy กับโฟกัสกับการงานการเงินเป้าหมายชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะได้พบเจอกับเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ความรักของคุณกำลังจะเป็นไปในทิศทางใดในเร็วๆนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ใช่คนที่คุณฝันถึงเฝ้ารอหรือเปล่า Three of Pentacles ค่ะ คุณกำลังเจอคนคนนี้ที่มีความเป็นผู้นำสูงอย่างที่บอก เป็นคนที่มีความคิด การโฟกัส มีความเป็นผู้นำทำอะไรมีเหตุและผล มีการวางแผนในชีวิตของตัวเอง แผนที่ 1 2 3 เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่จริงจัง และก็ใจเย็นด้วย ทำอะไรไปอย่างช้าๆ แต่มีการโฟกัส มีการวิเคราะห์ค่ะ มองการไกล ทัศนคติไกล มันเหมือนกับว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ชอบคิดชอบวางแผนนะคะ อาจจะเป็นนักวิศวกร นักวางแผน นักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดนู่นคิดนี่ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไม่ประมาทอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาด้วยนะคะ อาจจะเป็นนักคิดนักการจัดการเรื่องของการเงิน การตลาดการออนไลน์อะไรแบบนี้เช่นกัน มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียอะไรที่มันรู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างที่บอกตอนแรกว่าเขาเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะคะ ดูเป็นคนที่เก็บอะไรไว้ในใจนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่อึดแล้วก็อดทน ถ้าไม่พูดไม่มีปัญหาจริงๆบางอย่างก็เก็บไว้ในใจ หรือว่าบทจะพูดก็คือพูดเลยอะไรแบบนี้นะคะ พูดเยอะแบบนี้ ใครกำลังเข้ามาหาคุณ ว้าว คนคนนี้เป็นคนที่เจอเรื่องร้ายๆมามากมายในชีวิตค่ะ เจอสิ่งที่ไม่ดีมาในชีวิต เจออุปสรรคมากมายมาในชีวิตของเขานะคะ เจออุปสรรค เจอความบาดเจ็บ เคยเจอเสียใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ คือจะสำเร็จก็ต้องสำเร็จให้ได้ คนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณ Four of Pentacles เป็นคนที่หวงแหนความเป็นส่วนตัวของตัวเองมากๆ ด้วยความที่อาจจะดูมีดีไซน์ มีครีเอทีฟ มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่หวงแหนนะคะ หวงแหนสมบัติของตัวเอง อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองมา ก็เลยมีความหวงแหน หึงหวงนะคะ ของมีค่าหรือว่าทรัพย์สินของตัวเองนะคะ เราเป็นคนที่เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเองด้วยเช่นกัน และเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะทำอะไรจริงจังมากๆเลยนะคะ จริงจัง แล้วก็ถ้ายังไม่ชัดเจนยังไม่ใช่ เขาจะยังไม่ได้แบบ เปิดเผยหรือว่าพูดอะไรออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบมีความอดทน มีความเป็นผู้นำ คือต้องชัดเจนก่อน เรียนรู้รู้จักก่อนแบบนี้ค่ะ ถึงจะเปิดเผย ถึงจะ เข้าหาหรือว่าสนิทสนม Page of Swords อย่างที่รู้สึกเลยค่ะว่าเขาเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่มีการสื่อสารที่ดี และมีความฉลาด มีความเก่ง วิสัยทัศน์ไกล มองการไกลนะคะ คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้น สามารถตัดสินใจได้อะไรอย่างรวดเร็วนะคะ ใครกำลังเข้ามาหาคุณ Four of Cups The Wheel of Fortune คนคนนี้เป็น คนที่ ไม่ชอบอะไรที่อยู่นิ่งนะ อาจจะไปไปมาๆในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นคนที่ชอบสีสัน ชอบการดีไซน์ การคิดการวางแผนนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในตัวเอง เป็นคนที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษมากๆในตัวเอง คือเขาเป็นคนที่มีพลังในเรื่องของแรงดึงดูดมากๆ มี attitude ที่ดี มีทัศนคติที่ดีนะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถที่จะ รู้ว่าจะเข้าหาคนคนนี้ยังไง พูดคุยกับคนคนนี้ยังไงนะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ เท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์เบื่อนะคะ อาจจะขี้งอนขี้น้อยใจนะคะ แบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือว่าเป็นคนที่มี sixth sense มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวเอง sixth sense อะไรบางอย่างในใจของเขานะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าเชื่อในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ อารมณ์ความรู้สึกแบบนั้น ใครกำลังเข้ามาหาคุณ Two of Cups ค่ะ Two of Cups เกิดขึ้น ใครกำลังเข้ามาหาคุณ Ten of Pentacles ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณรู้ไหมว่า คนคนนี้ เป็นเหมือนโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนะคะ เป็น spiritual connection หรือว่า soul connection คุณและเขา มีความแตกต่างกันมากๆเหลือเกิน เป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่กำลังจะเข้ามา เป็นพลังงานของ Twin Flame เป็นพลังงานของใครบางคนที่จะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนคนนี้มั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สิน มีอสังหานะคะ เป็นระดับเจ้าสัว เป็นเศรษฐี มีเงินแบบนั้นเลยทีเดียว หรือว่าเป็นนักธุรกิจที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหา หรือว่าการคิดการวางแผนการตลาด หรือว่านักธุรกิจ คือทำงานหลายอย่างจนประสบความสำเร็จร่ำรวย อย่างที่บอกว่า The Sun เกิดขึ้น แล้วก็ King of Wands เกิดขึ้น นั่นหมายถึงคนคนนี้มีความเป็นผู้นำ มีความคิดในเรื่องของไอเดียการพัฒนาแล้วก็ธุรกิจมากๆ จนเขาประสบความสำเร็จร่ำรวย บอกเลยค่ะ ร่ำรวย มีอสังหา มีธุรกิจ มีหน้ามีตาในวงสังคม หรือว่าเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคม มีชื่อเสียง นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของความแตกต่างเรื่องของอายุ แตกต่างเรื่องของเชื้อชาติ แตกต่างเรื่องของทางไกล เป็นพลังงานใหม่มากๆ และคนคนนี้เหมือนกับว่าเป็นผู้นำ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในตัวเอง มีพรสวรรค์และพรแสวงในตัวตนของเขาเอง ด้วยความฉลาด ความเก่ง ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และก็สิ่งที่พิเศษของเขาอะค่ะ นั่นคือความมีเสน่ห์ แล้วก็พรสวรรค์ของเขาทำให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ และหรือมีพลังงานที่คนคนนี้ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณที่เกิดมา สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เป็นหุ้นส่วน partnership แล้วก็คู่ชีวิต เพราะว่าเป็นได้2พลังงาน Twin Flame ก็ได้เช่นกัน หรือว่า บางเป็นรักแท้ที่คุณบางท่านในที่นี้นะคะ หรือว่าหลายท่านคุณได้พบเจอ คนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เป็น เศรษฐีเลยทีเดียว หรือว่ามีอสังหาทรัพย์สิน อาจจะมีพื้นที่ดิน ตึก คอนโด อพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่ธรรมดานี่แหละแต่สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ด้วยลำแข้งของตัวเองทำธุรกิจทำหุ้นส่วนด้วยกันจนกระทั่งมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันนะคะ มีเงินมีทองด้วยกันนั่นเอง เพราะว่าด้วยความที่เป็น The Sun และ King of Wands มันหมายถึงคนคนนี้มีพลังงานพิเศษตัวเอง Hermit เป็นคนที่มีพรสวรรค์พรแสวง ชอบเสาะแสวงหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเอง Three of Cups ค่ะ ชอบเสาะแสวงหาความสุข ไม่ขาดในเรื่องของความสุข เป็นคนที่เติมเต็มความสุขในตัวเอง และเป็นคนที่สันโดษ โสดมานานมากเลยนะคะ ชอบสันโดษหรือว่าชอบเก็บเนื้อเก็บตัว หรือว่าเป็นคนที่ Introvert นะคะ เป็น ผู้นำที่ใช้ความคิด ใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงาน การคิดในเรื่องของการทำงานทำให้เขา ชอบอยู่คนเดียว สันโดษคนเดียว ชอบเดินทางคนเดียว ทำงานคนเดียว ต้องใช้ความคิด ใช้การโฟกัสอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบนั้น Three of Cups คุณและเขาจะได้พบเจอกันโดยที่มีเรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น Three of Cups ของความสุขการเชื่อมโยง มีเพื่อนร่วมกัน มีสังคมร่วมกัน มีอะไรคล้ายๆกัน มีอะไรเหมือนๆกันนะคะ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครบางคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันบอกเลยค่ะว่าเป็น Two of Cups ที่มีความมหัศจรรย์ มีความในเรื่องราวของปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังเจอใครที่เขา รอคอยความรักรักแท้เพื่อเก็บหัวใจ เก็บจิตวิญญาณไว้ให้กับคุณเท่านั้น นี่คือพลังที่สวยงามมากๆ Two of Cups Soul Connection หรือว่า Spiritual Connection คุณกำลังได้เจอ Twin Flame ของคุณ หรือคุณกำลังได้เจอรักแท้ที่เป็นรักไม่มีเงื่อนไขของคุณ เจออีกหนึ่งจิตวิญญาณที่มาเป็นรักแท้ที่เป็น Heart to Heart Conversation หรือเจอ Twin Flame นะคะ ที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณกำลังกลับมารวมจิตวิญญาณ รวมหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลย คุณ อาจจะห่างจากเขาคนนี้ 11 ปี หรือ 10 ปีขึ้นไป หรืออะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขามีพลังงานของหมายเลข 11 11 Angel Number ที่ส่งพลังหรือว่าให้คุณได้เห็นว่าคุณกำลังพบเจอพลังงานความรักความสัมพันธ์ด้วยแรงดึงดูดของจักรวาลด้วย ดีวายบางสิ่งบางอย่างที่กำลังทำให้คุณขับเคลื่อน มาพบเจอกันด้วยแม่เหล็กแห่งแรงดึงดูดมาพบเจอกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นก่อน 11 11 ที่จะได้พบเจอเขาคนนั้น จงเชื่อมั่นว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณทำในสิ่งที่ดีต่อไป คุณออกเดทในสิ่งที่ดีต่อไป เพราะว่าจักรวาลกำลังดึงดูดความรักคู่แท้ที่ไม่มีเงื่อนไขมาให้กับคุณ คุณจะต้องฟรีอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณจะต้องฟรีอารมณ์ความรู้สึกของความเป็นโสด การมีเป้าหมายในชีวิตของคุณให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเจอพลังงาน Twin Flame หรือว่าคุณจะเจอพลังงานของรักแท้ เป็นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขอย่างไรก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณกำลังเจอรักแท้ของใครบางคนที่มีความผูกพัน และสามารถดูแลคุณ support คุณได้ทางชีวิตนั่นเองค่ะ และคุณกำลังเจอความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น long term relationship ความสัมพันธ์ที่ยาวไกล และเมื่อถึงเวลาคุณและเขาจะได้มาพบเจอกันในช่วงจังหวะ timing ของ ชีวิต ที่ลงตัวของกันทั้งคู่ที่เวลาที่ใช่นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอพลังงาน Oracle Card ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Wish ค่ะ จงขอจงอธิษฐาน กับจักรวาล กับ Divine ของคุณนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอคนที่คุณขอและคุณอธิษฐานไว้ และเขาก็ขอและอธิษฐานให้ได้พบเจอคุณเช่นกันค่ะ สวยงามมากๆเลย เรื่องราวความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คุณรู้ไหมว่ามีคนที่เคียงข้างเคียงคู่กันอยู่ คุณกำลังที่จะได้ตอบรับพลังงานนั้นโดยที่คุณรู้สึกมีความสุขและพิเศษที่สุด เมื่อคุณได้ขอได้อธิษฐานแล้ว คุณจงอดทนและมั่นใจว่าคุณจะได้พบเจอเขาคนนั้น แต่คุณจะต้องออกไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ออกไปใช้ชีวิตของคุณ ทำงานเปิดโอกาสให้คุณได้เดทนะคะ กับคนใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นเดท แอปเดท เว็บไซต์เดทแบบนี้ หรือว่าออกไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หาเพื่อนหาอะไรใหม่ๆ ออกไปใช้ชีวิต แล้วคุณจะได้เจอเขาคนนั้น และคุณเชื่อในเรื่องราวของความรัก คุณก็จะได้เจอเรื่องราวของความรัก แล้วก็ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับ Twin Flame 9 ความจริงกับสิ่งมหัศจรรย์ก็ไปดูไลฟ์ที่ขึ้นที่ รันลงไปให้ดูเมื่อคืนนี้ได้นะคะ เป็นพลังงานที่พิเศษมากๆ ใครบางคนกำลังจะมาไขว่คว้าหัวใจจะมาตามหาคุณนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่เป็นพลังงานของความมหัศจรรย์ของความรักที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ บอกเลยค่ะว่า หลายๆท่านในที่นี้คุณกำลังได้สละโสด นะคะ เหมือนเจอใครบางคนแล้ว แล้วรอคอยจังหวะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น พบเจอความรักคู่รักแล้ว แต่หลายๆท่านมากๆในที่นี้โสดมากๆ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครใหม่ๆอีกครั้ง เป็นเดทครั้งแรก เป็นรักแรกพบ และเป็นรักครั้งสุดท้ายที่คุณกำลังรอคอย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ